ผู้ที่ไปเกิดต่ำกว่ามนุษย์นี้เหมือนเป็นผู้ที่ติดหนี้สิน ผู้ที่จะต้องไปรับโทษไปรับทุกข์ ไปติดคุกติดตาราง หรือไม่เช่นนั้นก็ต้องไปเป็นขอทาน ทำไมพวกเราเวลาทำบุญพวกเราจึงมีการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลกัน นั่นแหละ เพราะว่าเรามีขอทานมารอรับส่วนบุญส่วนกุศลจากพวกเรานั่นเอง คือผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่ไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศล ในขณะที่มีชีวิตอยู่ ไม่รักษา มนุษยทรัพย์ ด้วยการไม่ทำบาปทั้งปวง เพราะมีความหลงคือไม่เชื่อว่า เรื่องเหล่านี้เป็นของจริง ไม่เชื่อว่าเรื่องทรัพย์ภายใน เรื่องเวียนว่ายตายเกิดเรื่องจิตใจ เรื่องดวงวิญญาณนี้มีจริง เรื่องของการทำบาปทำให้ไปเกิดในอบายนี้มีจริง ไม่เชื่อ ก็เลยกล้าทำบาปกัน พอทำบาปแล้วพอตายไปก็เลย ต้องไปเกิดเป็น ดวงวิญญาณหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานชนิดต่างๆถ้าทำบาป ไม่รักษาศีล เพราะไม่รู้ว่าบาป ก็จะไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่ได้ร่างกายของมนุษย์เวลาไปเกิดใหม่ ถ้าไม่ทำบาปเลยเวลาตายไป จะได้ร่างกายมนุษย์ ไม่ต้องไปรับร่างกายของสัตว์เดรัจฉานก่อน หรือถ้าเป็นดวงวิญญาณ ถ้าทำบาป ก็จะต้องเป็นดวงวิญญาณที่หิวโหย เพราะทำบาปด้วยความโลภความอยากความหิว ก็จะมีแต่ความหิวโหย นี่เรียกว่าพวกขอทานดวงวิญญาณของพวกขอทานเราจึงมีการแบ่งอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ววิธีที่จะทำให้เขารับส่วนบุญจากเราได้เราต้องระลึกถึงเขาด้วย เช่นขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ในวันนี้ให้กับคุณพ่อให้กับคุณแม่ให้กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือให้กับ เพื่อนหรือ ลูกหลานหรือใครที่เรารักเราเป็นห่วงเป็นใย เราต้องระลึกถึงตัวเขา ไม่จำเป็นจะต้องระลึกถึงชื่อก็ได้ ขอให้รู้ว่าเป็นเขาก็แล้วกัน แล้วก็เขาจะได้มีสิทธิ์รับไปได้เวลากรวดน้ำเวลาอุทิศบุญนี้ไม่ต้องใช้น้ำกรวด น้ำนี้เป็นตัวอย่างของบุญ มีน้ำก็ได้ไม่มีน้ำก็ได้ น้ำเป็นเพียงตัวอย่างให้เราเห็นว่าบุญจากใจหนึ่งไปสู่ดวงวิญญาณอีกดวงวิญญาณหนึ่ง แล้วก็ไม่ต้องมีพระมาสวดยถาสัพพีให้พร อันนี้เป็นคนละเรื่องกัน การอุทิศบุญนี้ไม่ต้องมีพระมาอุมาสวดให้กับเรา พระไม่เกี่ยว พระเพียงแต่มาแสดงความยินดี มาอนุโมทนา การกระทำบุญของเรา แล้วมาให้ มาบอกความจริงว่าการทำบุญนี่แหละที่จะนำพาชีวิตจิตใจของพวกเรา ไปสู่ความสุขความเจริญ นี่คือ การอุทิศบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว